สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาสอนการซูมจุดสีกันค่ะ แอปที่เราใช้ก็คือแอป ibisPaint นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ทุกคนกดเข้ามานะคะ กดเข้ามาคำว่า Gallery ของฉันนะคะ กดบวกนะคะ จะอยู่มุมบนขวาและเลือกขนาดตามต้องการได้เลยนะคะ พอถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนวาดรูปนะคะ เราวาดเป็นรูปดวงอาทิตย์ ต่อมานะคะ ให้ทุกคนบวก layer เพิ่มและนำ layer มาอยู่ข้างใต้ layer ดวงอาทิตย์นะคะ กดแปรงฟิลเตอร์นะคะ กดเข้ามานะคะ จะเจอคำว่าศิลปะนะคะ กดเข้าไปเลยก็จะเจอภาพจุดสีนะคะ ก็ให้ทุกคนกดเข้าไปได้เลยนะคะ พอกดมาแล้วนะคะ ภาพอาจจะเลอะนะคะ เลอะด้านหลังให้ทุกคนนำสีขาวมาเททับหรือระบายทับได้เลยนะคะ แล้วทำยังไงเหรอคะ ก็ให้ทุกคนกดไปที่แปรงสีและเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็เททับได้ตามปกติเลยค่ะ พอเราเททับเสร็จแล้วก็ถึงขั้นตอนการซูมแล้วค่ะ ก็คือให้ทุกคนกดไปที่แปรงพิเศษนะคะ เลือกที่มันเป็นรูปกากบาทนะคะ สามารถขยายย่อได้ของเราจะเลือกเป็นกลางๆนะคะ พอกดเข้าไปแล้วทุกคนกดค้างที่หน้าจอได้เลยนะคะ ก็จะซูมให้เองเลย นี่ซูมเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะมารุ้นกันว่าจะได้สีอะไรนะ และสีที่ออกก็คือ สีม่วงอมฟ้านะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย